สวัสดียามบ่ายค่ะพี่น้องว่าสิมาปลูกบักเขียฝนตกจากๆก็ได้ค่อยแดดออกอีกแล้วโอ้ยบ่ไหว คันแดดออกจังซี่ก็น้องก็จะเหี่ยว เรายังปลูกไม่ได้เลยนี่ ฝนตกจากๆไหมบ่หันไหมพูนพาน้องขึ้นไปนั่งทั้งบนหน่อยพี่ พูดไหม
หนูไปดูปลากระเบน
คุณนะ
เออ
หน่อย
อะไร
หนูไปดูปลากระเบนหน่อย
ไหนปลากระเบนอยู่ไส
ปลากระเบนปลากระเบนอยู่ในน้ำ
อยู่น้ำไหนแม่
นั่นไงอยู่ในคลอง
ไป
ล่าสุดมีหอดปลากระเบนด้วยพี่น้อง มีปลากระเบนได้ไง ว่าจะปลูกมันก็จะเหี่ยวเด้ ปลูกแล้วแดดออก ต้นไม้ก็จะ โอ้ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นเห็นไหมแตกใบ ไหนเห็นหรือยังบอกพี่ฟิล์มดูหน่อยพี่ฟิล์มเคยเห็นไหม
นี่ปลากระเบน ปลากระเบนตัวเดียว
เออมันเห็นตัวเดียวเหรอ
มันตั้งหลายตัวนะเราข้างในน่ะ
มันอยู่ในน้ำ
อืม
กระดา
หนูอยากจับมันอะ
เดี๋ยวย่าจะเอาปลามาปล่อยแล้วจะเริ่มปล่อยปลาสักสามร้อยตัวได้ไหม
มา
ต้นไม้มัน ติดแล้วบัดนี้ต้นพะยุงหายห่วงแล้ว อยากได้ผักเผามาปลูกฟังนั่น หนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่ถึงห้าต้น เราจะเอาผ่าออกวันนี้ปล่อยให้น้ำลงนี่ ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำ พ่อน้ำออกมาทั้งขังก็ไม่ต้องหดน้ำยาก
ไม่ไปชี้มามาไปไหน
เดี๋ยวก็สร้างลงปล่อยปลานิ่นต่างหากอยู่ กระสร้างลงน้ำ กระสร้างบกแต่เอาลงน้ำ โอ้โหจินมาเหี่ยวน้ำตี คนเลี้ยงงัว
มาเนี่ย หมา
อืม
ไอ้เจ๊มาเนี่ย
อืม เรียกมัน จะแดดฮ้อนจังสิกัน พร้อมที่จะปล่อยปลาได้แล้วเพราะว่า ระบบน้ำเราลงตัวแล้ว เราจัดการน้ำไม่ให้ไหลลงมาได้แล้ว น้ำเราก็ใสกิ่งดิ่งเลย ต้นไม้ที่ปลูกก็ ติดแล้วค่ะติดแล้ว ดาวไปเล่นอยู่บนนู้นไปนู่นอยู่กับท่อมนู่นน่ะอันสูงอ่ะน่ะไปนั่งอยู่บนเปน่ะ ให้พี่ฟิล์มเอาขึ้นเด้อ บักเขียนะคะที่เหลือเมื่อวานนี้ ปลูกแล้วที่แล้วแต่งตัวว่าจะปลูกผักสวนโอ้ยปลูกสวนมามาไปปลูกบักเขียเราได้นี่ แดดออกยันเพิ่นเหี่ยว
บ่หักแม่นบ่นี่แม่
อันใดหัก ปาดไม่ใช่หนึ่งสิบคนก็ยังบ่หัก เหยียบอันนั้นน่ะขึ้นน่ะแต่ว่าถอดบูทได้น่ะเหยียบถังอาหารน่ะ ก็เอาหมาขึ้นไปก้อนตัวเนาะ นั่นละ ถอดบูทก่อนจะไปเหยียบขี้ตมไปใส่ถัง โอ้ยมันหูจักอยู่ดอกเห็นมันเป็นหมาก็ได้
แล้วดาวถอดบูทก่อน ถอดบูทเออ ไหววันนี้พี่พิมพ์อุ่มสิ
ไปนั่งเล่นเปนั่น เออ
น้องลงนะ
เล่นรถเล่นค่อยๆบายมันค่อยๆ
ย่าหมาตก
โอ้ยบอกว่าถอดบูทก่อนจะไปเอาขี้ตมไปเหยียบ ถังอาหารปลา
หมามานี่
ไปไปไปให้ดาวไปนั่งเปียก่อนเดี๋ยวพี่พี่มองหมาให้
หมามานั่งคุย หมามานั่งคุยกับหนู
<laughs> หมาหมามันจะไม่กัดหนูเหรอ
นั่งดีๆนั่งได้ยัง
ลูกกระท่อมก็จะมี ไฟ อันนี้นี่มันคือกระพริบ อ่าแปลกแต่ มันนี่ปิดระบบน้ำนะคะนี่มาวัดมาถางปลา ปิดระบบน้ำไว้เพราะว่าฝนตก อืม สิได้ถางหญ้ารอบๆไปเรื่อยๆเกี่ยวออก เกี่ยวออกไปเรื่อยๆ แดดออกค่ะก็เกาบาดที่นี่ โอ้ยว่าสิมาปลูก ว่าสิมาปลูกบักเขียยันบักเขียเหี่ยว ยาถือกยามันก็อยู่ซื่อๆอยู่ ยาขาหญ้าก็ได้แม่นบ่ มังกรก็ยังตาย
ทำไมพี่ไม่โทรหา
ไม่โทรพี่พีททำงานอยู่
ทำไมพี่ไปตลาดล่ะ
เอ้ยแดดออกคักกว่าเก่าแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย
ไปตอนไหน
ฮ้อนบัดนี้
ไปตอนค่ำไง
ไม่เห็นพี่ด้วย ไม่เห็นพี่พีไม่ได้ไป
หนูเคยเห็นตอนค่ำ
ไม่มีพี่พีไม่ได้ไปเลย
หนูก็ยังไม่ได้ไป หนูกลัวหมา
ตากสิให้มันเปียกนะ พึ่งไว้ก่อน ห้องน้ำเคลื่อนที่ คือยังบ่อนนั่นบ่นี่ บ่ปงบ่ ต้นแค่ก็ได้ โอ้ปาดตกมาจากจากบ่แห้งข้าวเดียว แดดออกบ่นี่ฮ้อนคักกว่าเก่า
ใช่ใช่
นั่นบอกแล้วว่าสิลืมอ่ะ อันงาพักขาที่เพิ่นนั่นนั่นไว้ให้แม่ตัดมาให้แม่ โอ้ตั้งใจว่าสิเอามาเด้
พี่จะนั่งไปพี่พิมพ์กวย
ยันปากหมาอีก ยังบ่ถือกันอยู่แต่เก่าอยู่ โอ้กูบ่ตากแล้วแดดให้ฮ้อนปานนี้ พี่น้องเอ้ยพอแต่มาฮอดหน้าแดดออก ย่างคักโอ้โหตาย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  ฮ้อนฮ้อนซะได้เห็นอย่างไรเหงื่อไหลแล้ว เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เขาโครงการน่าจะปลูกต้นไม้เต็มเลยล่ะบัดนี้สองร้อยต้น
พรุ่งนี้ไง
ไปก่อนค่ะพี่น้องหาเตรียมทาก่อน ตั้งทาก่อนบัดนี้